โอ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ มันสอนคักอุ้ย บ่เคยมาไม้นี่จะเจอผมบ่ขอ หยอดใหญ่หยอดงามแฮงจ้ะ พูน โอ้ย หาล่ำเกือบตุ่มอิ่ม พูนดอกมันนะตัวไหน นี่ข้างศอกเจ้าเบื้องทั้งนี้ นี่นี่ นั่นนั่น หยอดหนึ่ง พูดทั้งหนา ลาย หยอดงามๆเลยจ้ะมื้อนี้ สนางมาเลาะป่า พออันใดก็สิเอาอันนั้นละจ้ะ นี่เด้หยอดหนึ่ง เออ ทั้งไหนก็แมน ลายหยอดอยู่ ต่อหนานั่นเด้อ งามแห้งอุ้ย พูดทั้งหนาเจ้าสูงสูง นี่ นั่นหยอดหนึ่ง งามแห้งเนาะ อุ้ยสองผุนตัวเบานะ อุ้ย คืองามแต่โปะโปะเลย ปาด
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า เมื่อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาหาเลาะป่าคือเก่าจ้า มา เลาะว่าสิมีผักมาเนาะมาหาเลาะเก็บผักจ้ะพอผักหยังก็สิเอาจ้ะ
แม่นครับผม
มาในเสาร์ของวันที่สิบหกมีนาคมจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มาทางไม้ป่าบ้านน้องมีคือเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางว่า มื้อนี้สาวนางเลาะป่าสิได้หยังสิมานหยัง
ผักหนามหย่อนงามเนาะ
จ้ะ หักโปะๆเลย เลาะป่าคือเก่าเด้อจ้ะ <laughs> ลูกน้องมานำ <laughs> โตนนำไปจุ่ม เห็นบ่ บ่เห็นเห็น กีดเนาะ โอ้ย หยอดงามๆเลยจ้ะ มันนี้มาหาเลาะป่าคือเก่าจ้ะ เก็บผักน้ำหยอดงามๆจ้ะ มาตั้งที่ อู้สุดสองเนาะ นี่ก็ จุ่มเดียวเนาะ
แม่นครับผม
จุ่มเดียวเดี๋ยวบักหลายนี่ ไปเด้อ ไปไปจุ่มนี่ โอ้ยงาม อืม เป็นยอดสัน งามเด้อ ซ้ำนี่ก็เอาได้เนาะ
แม่นครับผม โอ้ยอดยาวเนาะ
อุ้ย อุ้ยโปะโปะ <laughs> ยอดงามค่ะจ้ะ
ดอกมันได้ปะเนี่ย
ดอกมันบ่ได้แก่เลย
แค่เนาะ
จ้ะ สองยอด สองยอดหนึ่งยอดเนาะ ปุ๊ดอกมันนะตัวไหน นี่ข้างศอกเจ้าเบื้องทั้งนี้ นี่นี่ นั่นนั่น ยอดหนึ่ง พูดทั้งหนา ลาย ยอดงามๆเลยจ้ะมื้อนี้ สนางมาเลาะป่า พออันใดก็สิเอาอันนั้นละจ้ะ นี่เด้ยอดหนึ่ง เออ ทั้งไหนก็แมน หลายยอดอยู่ ตัวหนานั่นเด้อ งามแฮงอุ้ย พูดทั้งหนาเจ้าสูงสูง นี่ นั่นยอดหนึ่ง งามแฮงเนาะ อุ้ยสองผุนตัวเบานะ อุ้ย คืองามแต่โปะโปะเลย ตา อุ้ยงามงามจ้ะ
มีแต่ยอดงามๆเนาะ
จ้ะ โปะโปะเลย
พี่
งามคักเนาะ เป็นมุกใส่ขา แซ่บๆ ร้านเนี่ย อากาศมันก็ขึ้นขึ้นฝาก็ห้องเนาะ
แม่นครับผม
ใส่เลยละจ้ะ เริ่มไก่ฝนสิตกไก่สิได้เก็บเห็ดเลยแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยตกมาแห้งเลยเด้อฝาห้องคึมๆเลยจ้า ตัวนี้ใบที่มันก็ได้ กำลังพอดีสวยเลยหนอนพอดีงามเนาะ
แม่นครับผม
นี่ได้
หน้าต้นนะต้นนะ
เหรอ
อุ้ย
นี่นี่เดี๋ยวเอามาก็
โอ้ยยอดนี่ก็ใหญ่แท้
โอ้ย โอ้ย ดู
ถึงหัวยอดหนึ่งนี่
ปาด หนอนใหญ่แฮะ พูด
รุ่นยอดนั้นได้ปะ ตัวนั้นได้ปะนะ
จ้ะ เออโอ้ย น้ำ น้ำเต้ยเกาะ ไม้นี่บ่เคยมาจะเถื่อเนาะ
แม่นครับผม
มาเกาะปลาพวกน้ำจ้ะ หนอนใหญ่แฮะ ของเนาะ ปลาหนอนนี่ ต้นน้ำงามเลย ปูน
แบบใหญ่เนาะ
หนอนใหญ่แฮะ โอ้ย หนอนมัน เด็กบ่ เด็กบ่เด็ก เกิดหัว
ปุ่นอยู่ต่ำๆงามให้
อันนี้สูงก่อน จ้ะ
อัน อัน เอาได้ปะ
อุ้ยน้ำ เออโอ้ย น้ำเตย
ถึงนี่ ตัวถึงได้ปะ
บ่
ปุ่นยอดนี่งามๆพี่ยอดนี่
กำลังปงเนาะคุณคุณหัวคุณก็งาม
ได้ปะ
ได้แล้วหมุนเด็ก เออ อากาศมันนี่ดีคักเนาะ ฟ้าฮ้องฮึมฮึม เก็บผักหนามถ้าฝนตก จังหน่อยก็เก็บเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
ใจเลยมองเข้ามาเลยล่ะฝนตก เก็บผักหนามยอดงามๆจ้ะ ตอนนั้น ก็หยอดติดหยอดงามให้ อือสิ ตายตัว นี่คือหยอดงามๆ หนาวไปเลย เลาะห้องเลย งามเนาะ
ครับ
อาดอืม ป่าห้องรึมรึม มันสิหลายเว้ย ตัวนี้หยอดบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
พี่
นี่ลูกชายเก็บผัก โอ้ยหยอดนี่ หยอดเดียวงามเนาะ
ครับ
หยอดมันเป็นแกเนาะ
แม่น
ได้เด้เนาะ ได้อยู่ เป็นหมก ป๊าดหยอดนี่ งามคัก
พูนยอดหนึ่ง
โอ้ยคุณหยอดลงข้างล่าง ไปใส่บ่ เหนื่อยมากเลย ขออนุญาตวางกระตาไว้เด้อ
มีแต่หยอดใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
โอเค
โอ้ข้างหลัง มีแต่หยอดใหญ่ๆเลยเด้อ เข้าไปข้างในเด้อ โอ้ย หยอดใหญ่หยอดงาม โอ้ยโอ้ย หมุนเข้าไปยังอะลูก เอาพอดงผักน้ำอีกแล้วจ้ะ หยอดงามๆเลย แต่ว่าหกแน่เนาะ
ครับ
แต่จะบ่ค่อยเห็นหยอดเด้อจ้ะ เพราะว่ามันหกจ้ะ ก็นั่งหมุนเลย เห็นบ่ หยอดงามแฮง อุ้ยพูเอาบ่ได้ดอกบาด
นี่ต้นสูงนี่
พู
นั่นกลางๆนั่นนั่น
หลายฮะ หึ พูอยู่ข้างในเพิ่นก็หลายเอาบ่ได้ อู้ย
มีแต่หยอดใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ มันสอนคักอู้ย บ่เคยมาหมายนี่จะเจอเพิ่นบ่ขอ หยอดใหญ่หยอดงามแฮงจ้ะ พูน โอ้ย หาลำเกือบตุ่มอิ่ม เก็บผักน้ำไม้เดียวเต็มตาเนาะ
ครับ
อืมสีข้างสีแล้ว หนอนไงฮะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ามื้อนี้สาวนางเลาะป่าจ้ามาขอป่าผักน้ำ ไม้หนึ่งจ้าได้เต็มตาจ้ามิตรหย่อนงามๆอวบๆจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้าทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า